นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เยธัมมาเหตุปภวา เตสังเหตุงตถาคโต เตสัญจโยนิโรโธจาเอวังวาทีมหาสมโน ติธัมโมสกจังโสตโพ ติ